ต้องตัวสูงเพราะเพราะหนูต้องกินนม
เอาวางเอาวางไว้ลูก เอาวางไว้ก่อนเอาเออแล้วแช่แช่
ค่ะ
หนูตัวสูงเพราะกินนมไง
แช่ไว้ก่อน โอเคเก่งมาก
คะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าหนู
ความไว้นี่
เดี๋ยวหนู
ไปล้างมือเร็ว
แต่เดี๋ยวตอนเช้า
ไปเช็ดมือเช็ดมือ
หนูก็อยากจะกินนมนมนะคะ ดู
ปิดไฟถ้าไม่ใช้อะลูก
เดี๋ยวดูหนูกินนมก่อนนะคะ
ค่ะ หน้าหนูไปโดนอะไร มันคือ ช็อกโกแลตใช่ไหม โห ยกแก้วเลย สุดยอดไปเลยค่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ เก่งมากครับ
ทุกคนดีทุกคนชื่นชมหนูไหมคะหนูชื่อน้องไข่มุกค่ะ
ค่ะ
หนูกินน้ำหมดแก้วค่ะเดี๋ยวตอนเช้า หนูจะสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ หนูจะสูงขึ้นตอนเช้าใช่ไหมคะ อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ หนูต้องกินนมเยอะๆนะคะ
หนูกิน
โอเค
หนูหนูรายการเสร็จแล้วค่ะ
<laughs>